สวัสดีครับวันนี้นะฮะผมก็จะมาแนะนำระบบเทรด alligator Technique นะครับระบบเทรดที่จะทำกำไรให้ท่านนะครับประมาณ ห้าร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิธีการอะทำอย่างไรบ้าง ขั้นตอนแรกนะครับให้เราทำการสร้างเส้น Simple Moving Average หรือเส้น เอส เอ็ม เอ นะครับที่ ห้า แปด แล้วก็ สิบสาม โดยจากในรูปนะครับเราก็จะพบว่าเส้น ห้า เนี่ยเป็นสีเขียวนะครับ เส้น แปด เนี่ยเป็นสีแดง แล้วก็เส้น สิบสาม นะครับเป็นสีน้ำเงิน การเข้าออเดอร์นะครับจะมี สอง แบบเราเริ่มจากวิธีแรกนะครับ คือการเข้าออเดอร์ buy อย่างในรูปเลยนะครับ ก็จะทำการเข้าเมื่อนะครับ เส้นสีเขียวนะครับ อยู่เหนือทั้งเส้นสีแดงแล้วก็สีน้ำเงิน หลังจากนั้นนะครับก็จะทำการเปิดออเดอร์ buy โดยจะทำการออกจากออเดอร์ buy นะครับ ก็ต่อเมื่อเส้นสีเขียวนะครับ อยู่ทั้งใต้เส้นสีแดงและสีน้ำเงิน ต่อมานะครับก็จะเป็นการออกออเดอร์ sell นะครับ ก็คล้ายๆกับออเดอร์ buy เลยนะครับ แต่ตรงกันข้ามกันเฉยๆนะครับ ก็คือว่าเราก็จะเอาเส้นตัวสีน้ำเงินนะครับ อยู่เหนือทั้งเส้นสีแดงแล้วก็เส้นสีเขียวนะครับ แล้วก็เมื่อจะทำการปิดออเดอร์นะครับ ก็ต่อเมื่อนะครับเส้นสีน้ำเงินนะครับ ลงไปอยู่ใต้เส้นสีแดงแล้วก็เส้นสีเขียว เดี๋ยวต่อมาเรามาดูตัวอย่างการใช้งานจริงนะครับ จากเว็บไซต์ tradingview กันเลยนะครับ แดงน้ำเงินเรียงกันนะครับ แล้วจะปิดออเดอร์ก็ต่อเมื่อเส้นสีเขียวอยู่ล่างสุด แล้วก็เรียงด้วยแดงน้ำเงินนะครับ เราไปดูพร้อมๆกันเลย อย่างตัวนี้เราก็เปิดออเดอร์สัก หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะครับผม เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะ เราเปิดออเดอร์ตรงนี้นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดเจ็ด อ่า มาดูว่าเราจะได้กำไรหรือขาดทุนเท่าไหร่นะครับ ก็ยังไม่ขายนะครับ นี่ครับ ก็จะมาเริ่มขายตรงนี้เนาะ เพราะว่าเขียวอยู่ข้างล่างสุด แล้วก็เป็นแดงน้ำเงินนะครับ ได้กำไรอยู่ ศูนย์จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าใส่ leverage เพิ่มนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆแต่ละคนเลย ระบบเทรดที่ผมบอกทุกท่านไปนะครับ ก็เป็นระบบที่พื้นฐานนะครับ ไม่ได้ยากเลยเลย แต่ปัญหานะ ก็เป็นเรื่องของเวลาครับ เวลาเป็นสิ่งที่มีค่านะครับสำหรับมนุษย์มากๆ จะดีกว่าไหมครับ ถ้าเรามีตัวช่วยอย่างโปรแกรมเทรดอัตโนมัตินะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะแนะนำก็คือ alligator อี เอ forex นะครับ เดี๋ยวเรามาดูหลักการทำงานของเขากันเลยนะครับ เดี๋ยวต่อมานะฮะ เรามาดู อี เอ ตัว alligator กันนะครับ ว่าเขาทำงานเป็นยังไง ราคาเกิดถึงจุดนะครับ ที่จะต้องซื้อขายขึ้นเนี่ย เขาก็จะวางนะครับ ตัวของ stop loss take profit ให้เราเรียบร้อยเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของเขาจริงๆเลยดีกว่านะครับ หลังจากที่เราติดตั้ง อี เอ ไปแล้วนะครับ เขาก็จะทำงานอัตโนมัตินะครับ โดยทำการซื้อขายนะครับ วาง stop loss take profit ให้เรานะครับ อย่างในรูปภาพการทำงานจริงๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า หนึ่ง เดือนแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้าง หนึ่ง เดือนแล้วนะก็จะพบว่า balance ของเราเป็น หนึ่งพันสิบเก้า ดอลลาร์นะครับ ก็เฉลี่ยเดือนหนึ่งก็ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแล้วถ้า หนึ่ง ปีล่ะ จะเป็นยังไงบ้าง โอเคครับ ครบ หนึ่ง ปีเนาะก็กลายเป็น สามพันสี่ร้อยยี่สิบหก ดอลลาร์นะครับ จากทุน หนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับ ก็ สามร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าถ้าระยะยาว สาม ปีเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการทดสอบ หนึ่ง ปี เราลองมาดู สาม ปีกันบ้างครับ จาก หนึ่งพัน ดอลลาร์เป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดสิบหก ดอลลาร์ เฉลี่ยเฉลี่ยก็จะเหมือนปกคลิปเลยนะครับ กำไรปีละประมาณ ห้าร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งใครที่สนใจ อี เอ ดีๆ แบบนี้นะครับ ก็สามารถเข้ามาร่วมพูดคุย แล้วก็ใช้งานฟรีได้ในกลุ่ม อี เอ Forex and Copy Trade นะครับ เทรด Forex ทำกำไรง่ายด้วย อี เอ และ Copy Trade ผ่าน Facebook วันนี้จบการสอนลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ